พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคดีของคนเสื้อแดงกันบ้าง ที่มีการลอบสังหารนะคะ คุณไม้หนึ่งกอกุนที กวีคนเสื้อแดงหรือว่านายกมลดวงผาสุขเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ทางตำรวจได้มีการไปจำลองเหตุการณ์การลอบสังหารในครั้งนี้ด้วย พร้อมกับบอกนะคะว่ามือปืนที่มาสังหารลงมือในครั้งนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่มือสมัครเล่น เพราะว่าดูจากกลุ่มกระสุนที่ยิงทะลุเข้าไปที่รถนะคะ จากการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้มีการ เอาเหล็กมาสอดลงในรูกระสุนตรงหน้ากระจก แล้วก็ใช้เลเซอร์ส่องเพื่อเป็นการวัดระดับการยิง แล้วก็เทียบเคียงทิศทางของวิถีกระสุน โดยคาดว่าคนร้ายน่าจะมีส่วนสูงประมาณ 170 ถึง 180 ค่ะ แล้วก็กระสุนที่ยิงเข้ามาทั้งหมด 5 นัดเนี่ยมีการเกาะกลุ่มกันทั้ง 4 รอย โดยรอยบนสุดก็คือกระสุนนัดที่ 2 ซึ่งเป็นนัดที่ปลิดชีวิตของคุณไม้หนึ่งนะคะคือตัดขั้วหัวใจเลย ก็เป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลคดีนี้นะคะ ก็บอกว่าการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้ทำให้มีข้อมูลเพิ่มมากขึ้น เพราะสามารถบอกได้ว่ามีคนร้าย 2 คน ในส่วนของมือปืนก็สูงไป 170-180 อย่างที่ฉันบอกถือว่าสูงมากนะคะ
ครับ
โดยคนร้ายอาจจะถนัดขวาหรือว่าซ้ายก็ได้ อันนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ ส่วนปืนที่ใช้คือ 11 มม. รุ่นโมเดล 1911 ซึ่งมักจะเป็นรุ่นที่นิยมกันในหมู่นักแม่นปืนค่ะ แล้วก็มีการยิงในระยะกระชั้นชิดด้วย โดยสังเกตจากลักษณะการยิงแบบเกาะกลุ่ม พบว่าคนร้าย ถือว่าเป็นผู้ชำนาญการคนหนึ่งเลย แล้วก็มีทักษะในการยิงที่มีฝีมือพอสมควรค่ะ ตอนนี้ถ้าตั้งประเด็นว่าเป็นมืออาชีพนะคะ ก็ อาจจะต้องดูกระสุนเม็ดนัดแรกเนี่ยอาจจะโดนตัวผู้ตายตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว แต่ว่าตอนยิงที่ครั้งแรกกลับไปถูกพวงมาลัย
ครับ
แต่ว่ากระสุนนัดที่ 2 3 4 แล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยอันนี้เป็นการยิงซ้ำเพื่อให้แน่ใจว่าจะโดนตัวกับผู้เสียชีวิตจริงๆ ก่อนที่จะหลบหนีไปนะคะส่วนการไล่ตามกล้องวงจรปิดตอนนี้ก็คืบหน้าไปพอสมควร เพราะว่าสามารถแกะรอยเข้าใกล้คนร้ายเข้าไปทุกทีทุกที โดยข้อมูลที่พบก็คือใช้รถจักรยานยนต์ Honda รุ่นโซนิกไม่ติดป้ายทะเบียนค่ะ ก็จะนำข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เอาไปเทียบเคียงกับภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วก็จะเร่งไปหาเบาะแสจากชมรมคนเล่นปืนกับรุ่นโมเดล 1911 เพื่อแกะรอยคนร้ายต่อไปด้วย
อืม